โอเคครับน้องๆสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาเจอกันในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเจ็ด แบบฝึกหัดนี้เนาะก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่พูดถึงเรื่องของ เอ่อการสร้างเส้นขนานหรือว่าการดูว่ามันขนานหรือไม่ขนาน การดูเส้นขนานสองเส้นว่ามันการดูเส้นสองเส้นว่ามันขนานหรือไม่ขนานอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ทีนี้เราก็เคยเรียนกันมาแล้วนะครับ ในการดูเส้นสองเส้นว่ามันจะขนานกันหรือไม่ขนานกันเนี่ยวิธีการดูง่ายๆก็คือ มุมที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ มุมที่อยู่ฝั่งเดียวกันเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอก ดูมุมไหนก็ได้ดูฝั่งดูข้างในหรือดูข้างนอกก็ได้ มันจะต้องรวมกันแล้วเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ สมมุติว่าเป็นข้างในเนาะก็จะดูแค่ข้างใน ข้างในสองจุดอ่าข้างในสองมุมเนี่ยจะต้องรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือไม่ก็ต้องดูว่ามุมแย้งภายใน หรือมุมแย้งภายนอกก็ได้ จะดูอันไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าที่เขานิยมดูกันก็คือมุมแย้งภายในเนาะ มุมแย้งภายในก็คือ ถ้าเกิดว่า มีเส้นอยู่สองเส้น แล้วก็มีมุมอยู่มุมนึงเนี่ยมาตัดเอ้ยมีเส้นมีเส้นสองเส้น แล้วก็มีเส้นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมาตัดนะครับ มาตัดมันเนี่ย แล้วมันจะเกิดมุม มุมที่อยู่คนละฝั่งแต่อยู่ข้างในอย่างเงี้ย มุมนี้กับมุมตรงเนี้ยเราจะเรียกมันว่ามุมแย้งภายในนะครับ อ่าโอเค ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามุมแย้งภายในกับมุมแย้งภายนอกเนี่ย มันสามารถที่จะใช้งานได้ในกรณีนี้ในกรณีนี้เนี่ยครับ ซึ่งอ่าโอเค สำหรับคลิปนี้แล้วก็มาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับเขาถามว่า เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ขนานกันหรือไม่เพราะอะไร เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ขนานกันหรือไม่เพราะอะไร ผมหัวฟูมากเลยอะผมไม่ได้ตัดผมเลยน้องๆ <laughs> อ่าโอเค บริจาคเงินให้ผมตัดผมหน่อยนะครับ ไม่มีตังค์แล้ว อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ ขนานกันไหมอ่ะดู มีข้อที่หนึ่งย่อยเขาถามว่าส่วนของเส้นตรงใดบ้างที่ขนานกันเพราะอะไร เพราะอะไรนะครับอ่ะก็มาดูนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดเราจะดูว่าเส้นตรงไหนบ้างที่มันขนานกัน อันแรกเลยที่เรารู้รู้รู้ได้เลยทันทีว่ามันจะไม่ขนานกันก็คือเส้นที่มันตัดกัน หรือว่าเส้นที่มันทำมุมกัน เส้นที่มันชนกัน ซึ่งแน่นอนว่าเส้นอ่า เอ็ม เอฟ นะครับ ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอฟ เนี่ย มันชนกับส่วนของเส้นตรง อี เอ็ม เพราะฉะนั้นสองเส้นนี้เป็นยังไงกัน ไม่ขนานกันอยู่แล้ว ไม่ขนานกันอยู่แล้ว อ่ะ พอมันไม่ขนานกันปุ๊บ มันไปตัดกับเส้นไหนอีกล่ะ ไอ้ตัว เอ็ม เอฟ เนี่ย มัน มันไปตัดกับ ดี ซี แล้วก็ เอ บี เพราะฉะนั้น พอมันไปตัดกันอย่างเงี้ยปุ๊บ หมายความว่ามันก็ไม่ขนานกับทั้งสองเส้นนี้เลยนะครับ ตัว M ตัว อี เอ็ม หรือ เอ็ม อี เนี่ยก็เหมือนกัน มันก็ไปตัดกับ ดี ซี กับ เอ บี เหมือนกัน มันก็จะเธอมันก็เลยทำให้มันไม่ ขนานกับทั้ง ดี ซี แล้วก็ เอ บี เลยนะครับ โอเคไหม ดังนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะดูเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าโอเคเราตัด choice ไปได้หลาย choice แล้ว ที่เหลือก็แค่เหลืออยู่แค่อันเดียวเท่านั้นก็คือตรงที่เป็น ดี ซี กับตรงที่เป็น เอ บี ตรงนี้ เราไม่รู้ว่ามันจะขนานกันหรือเปล่าเราไม่รู้ว่ามันจะขนานกันหรือเปล่านะครับวิธีการก็คือการต้องเช็คเช็คได้สอง สองทางทางแรกก็คือมุมแย้งภายในจะต้องเท่ากัน แต่ทีเนี้ยมุมแย้งภายในฝั่งนี้กับฝั่งนี้เราไม่รู้ใช่ป่ะเรารู้แค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งที่เป็นหนึ่งร้อยสิบแต่มุมฝั่งเนี้ยมุมฝั่งเนี้ยเราไม่รู้ มุมฝั่งเนี้ยเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีการอื่น วิธีการอื่นก็คือ มุมภายในที่อยู่ด้านเดียวกันนะครับต้องรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบต้องรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับดังนั้นเราก็แค่ต้องดูว่าหนึ่งร้อยสิบรวมกับเจ็ดสิบตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหรือเปล่าถ้ารวมกันแล้วเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะแสดงว่ามันมันเป็นยังไงกันครับ อ่ามันก็จะขนานกันนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าหนึ่งร้อยสิบรวมกับเจ็ดสิบเนี่ยต้องรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอ่าเราเอาหนึ่งร้อยสิบวางลบด้วยเท่าไหร่นะ ลบที่ไหนละบวกบวกด้วยเจ็ดสิบนะครับ บวกกันออกมาศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด หนึ่งไม่มีอะไรบวกจริงบวกศูนย์เนาะก็ได้หนึ่งตัวนี้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบพอได้หนึ่งร้อยแปดสิบแบบนี้ปุ๊บหมายความว่ามุมมุมภายในด้านเดียวกันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับพอรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็หมายความว่ามัน ขนานกันนั่นเองอะไรขนานกับอะไรล่ะอ๋อนี่ไงเส้นที่ไม่โดนตัดไง เนี่ย ดี ซี กับ เอ บี ใช่ไหมครับ ดี ซี กับ เอ บี สองเส้นเนี้ยมันไม่ตัดกันมันไม่ตัดกันแต่มันโดนตัดด้วย อี เอ็ม ถูกไหมครับโดนตัดด้วย อี เอ็ม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บอกว่าตรงที่มันไม่ตัดกันน่ะก็คือ ดี ซี เป็นส่วนของเส้นตรงเนาะเพราะไม่มีลูกศรนะครับ ขนานคือสัญลักษณ์แบบนี้ ขนานกับส่วนของเส้นตรง อาร์ เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ บี เพราะอะไรเขาให้บอกด้วยว่าเพราะอะไร เพราะอะไรครับ อ่าก็เพราะว่า มุม ภายในรวมกันได้เท่าไหร่ครับมุมภายในด้านเดียวกันรวมกันได้เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับ มุมภายใน ด้านเดียวกัน รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมแต่จริงๆเราเอาหนึ่งร้อยสิบองศาบวกกับ เจ็ดสิบองศาแบบนี้เลยก็ได้เพราะบรรทัดมันเหลือผมเห็นแล้วว่าบรรทัดมันเหลือออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เขียนแบบนี้ได้ด้วยนะเขียนแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ผมเขียนปากกานี้แล้วเสียวฟันมากเลยขออนุญาตน้องๆนะครับเปลี่ยนปากกาเนาะ ขอใช้เป็นดินสอละกัน นะครับหวังว่าน้องๆจะ แลเห็นนะครับ <laughs> แลเห็น อ่ะโอเค ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองข้อนะครับ ข้อที่เป็นข้อสองใหญ่หน้านี้นะสำหรับหน้านี้นะก็จะมีอยู่สองข้อนะครับ ข้อสองใหญ่เขาถามว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใดวิธีการดูวิธีการดูดูยังไง อ่าเราก็ต้องดูว่า ตรงนี้เนี่ยนะ โดนตัดเส้นสองเส้นเนี้ย มันโดนตัดด้วยเส้นมย แสดงว่าเส้นมยเส้นนี้มันคือเส้นอะไรนะเส้นตัดขวางเพราะฉะนั้นเวลามันมีเส้นตัดขวางมันตัดแล้วมันต้องเกิดมุมแน่ๆ ตัดแล้วต้องเกิดมุมแน่ๆเพราะฉะนั้นเราก็ดูแค่ว่ามุมที่เขาบอกเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันหรือคนละฝั่งถ้าคนละฝั่งต้องเท่ากันถึงจะขนานถ้าฝั่งเดียวกันต้องรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบถึงจะขนานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ เราเขียนไปก่อนเลยก็ได้ว่ามันขนานเพราะว่าเครื่องหมายของคำว่าไม่ขนานเนี่ยมันก็แค่เอาขีดมาทับอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขากำลังจะให้เราบอกว่ากขกับคงเนี่ยขนานกันหรือเปล่าเราก็บอกไปว่าเนี่ยกข เห็นหรือเปล่าเนี่ยกข ขนานหรือไม่ขนานไม่รู้แหละเขียนไปก่อนเขียนว่าขนานไปก่อนขนานกับคง ถ้าไม่ขนานเราค่อยมาตัดอีกทีนึงเนาะเราค่อยมาตัดอีกทีนะครับ ตรงนี้เราก็บอกไปว่าเพราะ เพราะว่า มุม มุมภายในด้านเดียวกันรวมกันได้ อ่าไม่รู้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบหรือเปล่านะครับเรามาดูกันเนาะ มุมภายใน ด้านเดียวกัน รวมกันได้เท่าไหร่นะ อ่าหกสิบสามองศาบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดองศา แต่จริงๆตรงเนี้ยมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบมันขาดอีกหกสิบใช่ปะถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันไม่ขนานอยู่แล้ว มันไม่ขนานอยู่แล้วตรงนี้มันรวมกันแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย หกสิบสามกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะมาทดกันเนาะหกสิบสามวางไว้ บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า ตอนนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบเนาะ ซึ่งมันไม่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่ามันขนานหรือไม่ขนานเนี่ย อ่า มันไม่ขนานเนี่ยก็ขีดแบบนี้ว่าไม่ขนาน ง่ายปะอ่าแลดูเป็นฟอร์มเนาะ ก็จะเข้าใจง่ายหน่อย อะไรที่มันแลดูเป็นฟอร์มเนี่ย มันก็จะเข้าใจง่ายๆอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละนะครับ อ่า โอเค มาดูข้อถัดไป ไม่แน่ใจว่าเขียนด้วยดินสอแบบนี้น้องๆจะเห็นกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขียนแบบนี้สะดวกมาก เพราะว่าผมไม่เสียวฟัน นะครับ อ่ะ โอเค มาดูข้อสอง ข้อสองกันบ้างนะครับ ขอเลื่อนนิดนึงเนาะ อ่ะ โอเค สำหรับข้อสองเนี่ยนะครับ น้องๆคิดว่ามันขนานกันหรือเปล่า ผมว่าขนาน <laughs> ผมว่าขนาน อ่ะทำไม ทำไมผมถึงคิดว่าขนาน อ่ะ เดี๋ยวผมซูมให้นิดหน่อยนะ อ่ะ โอเค ถามว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันขนาน เพราะว่า เอ บี กับ ซี ดี เนี่ยมันเป็นยังไงกัน มันไม่ชนกัน พอมันไม่ชนกันปุ๊บผมเอา เอ บี กับ ซี ดี มาวางไว้ก่อนเลย เป็นเส้นตรงหรือสองเส้นตรงเนี่ย เป็นเส้นตรงเนาะ เพราะว่ามีหัวลูกศรนะครับ มีหัวลูกศร ก็เป็นเส้นตรง เอ บี กับ ซี ดี มันโดนตัดด้วยอะไรนะ โดนตัดด้วย อี เอฟ แสดงว่า อี เอฟ ตัวนี้คือเส้นตัดขวาง เป็นเส้นตัดขวาง ผมไม่รู้ว่ามันจะขนานหรือไม่ขนาน แต่ผมบอกไปก่อนเลยว่า เพราะ <laughs> ยังไงผมเอาสองตัวเลขนี้มาบวกกันอยู่แล้วนะครับ เพราะมุมภายในด้านเดียวกันรวมกันได้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ไม่รู้ก็ต้องเอา เจ็ดสิบหก บวกกับ หนึ่งร้อยสี่ เนาะ รวมกันได้ เจ็ดสิบหก องศาบวกกับ หนึ่งร้อยสี่ องศา ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะ ต้องลองบวกดูเนาะ เอา หนึ่งร้อยสี่ วางไว้ตรงนี้บวกด้วย เจ็ดสิบหก นะครับ บวกด้วย เจ็ดสิบหก นะ สี่บวกหก ได้ สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง นะครับ เจ็ดบวกศูนย์ ได้ เจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็น แปด นะครับ หนึ่ง ตัวนี้บวกศูนย์ข้างหน้าตรงนี้ได้ สิบ ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ พอมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ปุ๊บ อย่างนี้หมายความว่ามันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตรงนี้แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงได้ขนานกัน อ่า ถูกไหมครับ ถูกไหม ถูกเนาะ มาดูข้อสามกันบ้างครับโอ้ยไหล มาดูข้อสามกันบ้างครับ สำหรับข้อสามเนาะ เราน่าจะพอเดาได้อยู่แล้วแหละว่ามันขนานหรือไม่ขนานน่ะ มันไม่ขนานอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดมันจะขนานเส้นตัดขวาง จะต้องถ้าเกิดมีมุมหนึ่งที่เป็นมุมฉากแล้วอีกมุมหนึ่งก็จะต้องฉากด้วยอีกมุมหนึ่งจะต้องฉากด้วยถ้าฉากแล้วต้องฉากด้วยฉากแล้วฉากอีกมันถึงจะขนาน ตรงนี้ไม่ฉากนะเนี่ยเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าไม่ฉากหมายความว่ามันไม่ขนาน ถ้ามีมุมหนึ่งที่เป็นมุมฉากอีกมุมหนึ่งก็ต้องฉากด้วย ฉากชนฉากอย่างเงี้ยมุมภายในต้องฉากกับฉาก ถึงจะขนาน อันนี้ในกรณีที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นฉากนะอีกมุมหนึ่งจะต้องฉากด้วยนะครับดังนั้นแสดงว่าตรงนี้คือขนานหรือไม่ขนานครับไม่ขนานถามว่าอะไรกับอะไรล่ะที่มันไม่ขนานกันก็คือ บปกับ ผ ฝนะครับเพราะว่า สองสองเส้นนี้มันไม่ชนกันอีกเส้นหนึ่งก็เลยกลายเป็นเส้นตัดขวางไปนะครับ อ่ะตัวนี้เราก็บอก บป เป็นเส้นตรงเนาะก็จะมีหัวลูกศรนะครับ ขนานหรือไม่ขนานนะเมื่อกี้ไม่ขนานกับเส้นตรงผอฝอ ด้วยเหตุอันใดครับ อ่าเพราะว่า มุมภายใน รวมกันเป็นไงครับมุมภายในด้านเดียวกันรวมกัน ไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ด้านเดียวกัน รวมกันได้เท่าไหร่นะ ตรงนี้ถ้าขีดฉากๆแบบนี้หมายความว่ากี่กี่องศานะ เก้าสิบนะครับเก้าสิบองศาเนาะ ดังนั้นตรงนี้มุมภายในด้านเดียวกันรวมกันได้เท่าไหร่ครับเก้าสิบห้ารวมกับเก้าสิบก็จะออกมาเป็น อ่าเขียนเก้าสิบห้า รวมกับเก้าสิบ ก็ออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศาซึ่งเป็นไงครับมันไม่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหม แสดงว่ามันก็เลยไม่ขนานกันอาเขียนอย่างนี้ได้เขียนอย่างนี้ได้เนาะ มาดูข้อสี่กันบ้างนะครับข้อสี่เนาะ สำหรับข้อสี่ตรงนี้ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็นรูปสี่เหลี่ยมแสดงว่า มันมันมันอาจจะมีโอกาสที่ฝั่งนี้อาจจะขนานกับฝั่งนี้หรือฝั่งนี้อาจจะขนานกับฝั่งนี้ก็ได้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับเส้นตัดขวางเส้นตัดขวางที่เราเห็นอยู่แล้วว่ามันตัดกับชาวบ้านเข้าไปทั่วก็คือ กค ถูกปะกคไอ้ตรงจุดที่เกิดมุมมาแหละตรงนั้นแหละคือเส้นตัดขวางเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางปุ๊บสิ่งที่เราต้องดูก็คือสองฝั่งนี้ว่าสองฝั่งนี้คือ ขนานกันไหมแล้วก็สองฝั่งนี้ขนานกันไหมแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองซึ่ง ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดมุมแย้งภายในมันเท่ากัน เส้นที่มันติดติดกับมุมอ่ะมันจะขนานกันมันจะขนานกันซึ่งตรงนี้ห้าสิบสาม ตรงนี้ก็ห้าสิบสามไอ้ตรงที่ติดกับมุมก็คือตรงนี้ใช่ปะเนี่ยเนี่ยติดกับมุมห้าสิบสาม ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็ติดกับมุมห้าสิบสาม แสดงว่าสองมุมนี้ไอ้สองเส้นนี้เป็นยังไงกันครับ ขนานกันขนานกันนะครับตรงนี้ก็บอกไปว่า ส่วนของเส้นตรงคองอ หรืองอคอก็ได้เขียนยังไงก็ได้นะครับมันจะขนานกับกขกขเนาะที่เป็นส่วนของเส้นตรงเหมือนกันเนี่ยนะครับก็จะขนานกันนะครับ และ มีตรงไหนขนานกันอีก อ่าตรงนี้ก็เจ็ดสิบสี่ตรงนี้ก็เจ็ดสิบสี่ใช่ปะเพราะฉะนั้นฝั่งที่ติดกับเจ็ดสิบสี่ก็คือตัวนี้ไง งอกอก็จะต้องขนานกับฝั่งที่เป็น เจ็ดสิบสี่เหมือนกันก็คือคอขอหรือขอคอนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยกงอ ก็เลยต้องขนานกับ ขอคอไปด้วยขอคอไปด้วยนะครับ ซึ่ง การที่มันขนานกันแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรเราก็บอกไปนะครับเพราะ มีมุม แย้งภายในที่เป็นยังไงนะ เท่ากัน นะครับ เขียนแค่นี้เขียนแค่นี้เลยเขียนแค่นี้เลยแต่เรารู้ว่าสองเส้นเนี่ยมันจะขนานกันแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดน้องๆกลัวมันจะสกปรกน้องๆก็ ลบออกนะครับไอ้ที่ไอ้ที่ขูดขูดขีดขีดเมื่อกี้เดี๋ยวของผมไม่ลบแล้วกันเนาะ แกะยากมากอ่ะโอเคน้องๆเคยมีปัญหาเรื่องการแกะยางลบไหมครับ บอกผมหน่อยนะผมมีปัญหาตลอดเลย แกะยังไงอะแกะยังไง อ่ะโอเค มาดูข้อห้ากันบ้างนะครับสำหรับข้อห้าตรงนี้เนาะน้องๆก็จะเห็นแล้วว่ามันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่ยากมันก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ตรงนี้เนี่ยน้องๆจะเห็นนะครับว่ามันเกิดเส้นสองเส้น เส้นที่มัน มีมุมติ่งอยู่สองเส้นเออเส้นที่มันมีมุมติ่งอยู่ทั้งหัวทั้งท้ายอ่ะผมจะไม่สนใจอยู่แล้วตรงนี้ใช่ปะ เนี่ยมีมุมติ่งอยู่หัวแล้วก็มีมุมติ่งอยู่ท้ายผมไม่สนใจผมสนใจแค่เส้นที่มันไปชนซึ่งแน่นอนมันไปชนเส้นไหนบ้างนะเส้นนี้ไงครับ กคชนเส้นไหนอีกนะ ชนดชถูกไหม คำถามคือสองเส้นนี้ขนานกันไหม ขนานกันหรือเปล่าครับ ขนานปะ น้องๆคิดว่าขนานกันไหมครับ ขนานขนานกันนะครับ เชื่อไหมเนี่ยเชื่อไหมเนี่ยว่ามันขนานกันลองวัดดูเนาะลองวัดดูนะครับขนานกันจริงๆขนานกันจริงๆผมไม่ได้หลอกนะ ลองวางไอ้เส้นตรงเนี้ยเส้นตรงเนี้ยเส้นขีดๆตรงเนี้ยให้ตรงกับขีดตรงนั้นนะ ตรงดิ่งเลยนะ อ่ะตรงนี้ก็จะประมาณสอง สองเท่าไหร่อ่ะ สองจุดเก้า หรอ ถัดไปอีกก็ก็ยัง สองจุดเก้า อยู่ถูกไหมขนานปะขนานขนานนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยถามว่าเราเห็นมาจากไหนว่ามันขนาน เราเห็นมาจาก เราเห็นมาจากตรงนี้นะครับเป็นมุมแย้ง เป็นมุมแย้งภายในขนาดเป็นยังไงครับ ขนาดแปดสิบองศาเป็นมุมแย้งภายในขนาดเท่ากันเท่ากันนะครับ พอเท่ากันปุ๊บหมายความว่าสองเส้นนี้เป็นยังไงกัน ขนานกันขนานกันนะครับเพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยว่ากคที่เป็นส่วนของเส้นตรงเนี่ย ขนานกับส่วนของเส้นตรงดช ด้วยเหตุอันใดครับด้วยเหตุอันใด เพราะเพราะว่ายังไงนะ มีมุมแย้งภายในขนาดเท่ากันนะครับ ถามว่าแค่นี้หรอ แค่นี้หรอสองเส้นนี้แค่นี้หรอมีอีกมีอีกมีอันไหนอีก และ มีอีกนะ ผมมีปากกาสีสีไม่พออ่ะน้องๆทำไงเดียอ่ะ น้องๆจะเห็นว่ามันยังมีอีกเส้นหนึ่งที่มีหัวท้าย มีอีกเส้นหนึ่งที่มีหัวท้ายเป็นมุม เห็นปะก็คือตรงนี้ก็คือแปดสิบกับแปดสิบมีหัวท้ายเป็นมุมแสดงว่ามันต้องเป็นเส้นตัดขวางของอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมซึ่งแน่นอนในในที่นี้มันเป็นเส้นตัดขวางของดจ กับอะไรครับ กับขอคอ มันเป็นเส้นตัดขวางของดจกับขอคอถามว่ามุมแย้งภายในมันเท่ากันอีกหรือเปล่าเนี่ย เท่ากันอีกเนาะแปดสิบกับแปดสิบเนาะอยู่ภายในแล้วก็คนละฝั่งกันเรียกเรียกว่ามุมแย้งภายในนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยออกมาเป็นว่าอ๋อไอ้เส้นสองเส้นเมื่อกี้ดจหรือจดก็ได้แล้วแต่จะเลือกนะครับเอาตัวไหนขึ้นก่อนไว้หลังก็ได้ไม่ผิดไม่ผิดแต่เขานิยมเอาตัวตัวที่เรียงตามพยัญชนะไทยอ่ะเขาเอ้ยกอไก่เขาไข่ในแล้วขอขวดของเราอ่ะถ้าพูดก่อนเราก็เอามาไว้ข้างหน้าแต่อันนี้คือ ผมผมดันเขียนไปแล้ว <laughs> แต่ไม่ผิดนะครับไม่ผิด ก็จะขนานกับส่วนที่เป็นขอคออย่างเงี้ย อืมขนานกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเจ็ด ก็จบลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สอนผิดสอนถูกยังไงก็มาคอมเมนต์กันไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แต่ไม่น่าจะมีอะไรผิดนะครับ ผมคิดว่านะ <laughs> โอเค แล้วก็ถ้าเกิดไม่ชอบก็ ก็ว่ากันได้ครับ แต่อย่าว่ากันแรงก็แล้วกันเนาะใจน้อย <laughs> เดี๋ยวไม่มีอารมณ์ทำต่อเสียใจอยู่ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย